นายใหญ่โรงครัวริมนที จัดก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นเลิศรสแสนอร่อย ร่วมงานคริสต์มาส เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2565 เวลา 10 นาฬิกา คุณมาดาชิณะ นายกะ เจ้าของผู้จัดการร้านอาหารโรงครัวริมนที ถนนเชียงใหม่-ลำพูน พร้อมด้วยคุณพีรพงษ์ พงษ์ไพบูลย์ และน้องดาต้า นายกะ ได้นำเอาก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นเลิศรสแสนอร่อย พร้อมด้วยของขวัญของรางวัลมากมาย ได้มอบให้กับคริสตจักรแห่งนิมิตเวียงป่าเป้า อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย โดยมีอาจารย์กิ่งงาม พานิชศิริ ผู้อำนวยการคริสตจักร เป็นผู้รับมอบ เนื่องในวันคริสต์มาส โดยคุณสุและคุณพี ได้ลงมือทำเอง เพราะเป็นสูตรของท่าน โดยมีพี่น้องชาวบ้านในพื้นที่มาร่วมงานในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่น มีการจับฉลากแลกของขวัญของรางวัลของที่ระลึกต่างๆ มากมาย สร้างความประทับใจให้กับพี่น้องชาวบ้าน และสร้างความอร่อยกันทั่วหน้า โดยคุณสุและคุณพีได้รับคำชมในการนำก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นสูตรพิเศษที่แสนอร่อย มามอบให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ทานกันอย่างทั่วหน้า นับว่าคุณมาดาชิณะหรือคุณสุ ได้สืบทอดเจตนารมณ์ของคุณพ่อ ที่ท่านได้สร้างคุณงามความดีเอาไว้อย่างมากมาย จนเป็นความทรงจำที่อยู่ในใจของพี่น้องชาวบ้านแห่งนี้มาอย่างยาวนาน และคุณงามความดีของคุณพ่อที่ได้สร้างเอาไว้ทางคุณมาดาชิณะหรือคุณสุจึงสานต่อ เพื่อให้คุณพ่อของคุณสุที่อยู่บนฟ้าได้มีความสุข ไปด้วยกันกับลูกสาว
เอาล้นล้นล้น 06ค่ะใคร06ค่ะน้องสุ ก็ได้น้องสุจับต่อนะคะว่าใครจะได้หมายเลข
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ